ข้อตกลงในการพัฒนา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาแนวทางการดำเนินโครงการยุวชนต้นกล้าเสริมปัญญาด้วยการอ่าน สภาพปัญหา นิสัยรักการอ่านเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการเรียนรู้ของนักเรียน อย่างไรก็ตาม นักเรียนในปัจจุบันมักเผชิญกับการเบี่ยงเบนความสนใจจากสื่อดิจิทัล เกมออนไลน์ และกิจกรรมอื่น ๆ ทำให้การอ่านหนังสือกลายเป็นพฤติกรรมที่ถูกละเลย การส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่านจึงเป็นความท้าทายที่สำคัญที่สถานศึกษาต้องแก้ไข กระบวนการพัฒนา ใช้ SPDCA ผนวกกับ 5 มิติ มิติที่ 1 การจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน
กิจกรรมเรื่องเล่าเช้านี้
กราบเรียนคุณครูทุกท่านและขอสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคน ฉันชื่อเด็กหญิงมนัญชยา มีกอง วันนี้จะมาเสนอกิจกรรมเรื่องเล่าเช้านี้เรื่อง ภาษาเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ ในช่วง 100 ปีที่ผ่านมามีคำศัพท์ใหม่ๆถูกบัญญัติขึ้นใช้เพิ่มขึ้นตลอดเวลา นับตั้งแต่มนุษย์เริ่มสำรวจอวกาศ คำว่ายานอวกาศ ทะยานขึ้น และนักบินอวกาศล้วนถูกบัญญัติขึ้นใหม่ทั้งนั้น ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพัชรมน นาคสนิท วันนี้จะมาทำกิจกรรมถามตอบ เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร ถามที่อยู่ ป.6 ค่ะ
ภาษาเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่
มิติที่ 2 การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการส่งเสริมการอ่าน
เฮ้ย เขาทำสบู่ได้ด้วย ทำสบู่ได้ด้วย เขาสามารถทำสบู่ได้ เขาเอาไป อันเนี้ยเขาเอาไปต้มอ่ะ เขาเอาไปต้ม เขาเอาไปต้มเลยอ่ะ เฮ้ย ทำน้ำไว้กินได้
มิติที่ 3 การบูรณาการการอ่านเข้ากับหลักสูตร มิติที่ 4 การสร้างแรงจูงใจและความสนใจ มิติที่ 5 การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน จากการดำเนินงานทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์กับนักเรียน ซึ่งปรากฏว่าการประเมินการอ่าน เขียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีการพัฒนาที่ดีขึ้นตามเป้าหมายสถานศึกษาได้กำหนดไว้ อีกทั้งผลประเมินโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระภาษาไทย ได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ